ตอนนี้เราก็นำ นะคะ
อุ้ย
ตัวชิฟฟ่อนของเราเข้าเตาอบนะคะ
พี่ขอถาดค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงท้ายรายการแม่ริมแม่แก้วกันแล้วนะคะพักกันไปเมื่อสักครู่นี้เป็นช่วงที่เรานำเค้กชิฟฟ่อนที่จะมาทำแยมโรลวานิลาเนี่ยเข้าเตาอบนะคะตอนนี้ผ่านไปไวมาก10 นาทีเค้กของเราสุกพร้อมแล้วค่ะเชิญค่ะแม่ริม
แตนแตนแตน
เอาแตรนำดีกว่าไหมแตรวงดีกว่า
บอกแล้วว่าไม่ใช่เตาที่บ้านนะคะแต่นี่ว่าคือปรับแล้วเมื่อเช้าลองอบแล้วรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่คือไม่ใช่ไหมเนี่ยหน้าสีเข้มกว่านี้อีก
นะ ไม่ไม่ เหมือนอะไรไหมเหมือนหม้อแกง
นะพี่แก้วแซวว่าจุ่มกระจุ่มมะแกงเหรออ้าวนี่วันนี้อันนี้ถาด2ปรับไฟแล้วนะคะ
อืม
ดิฉันใช้ไฟ190องศา
ค่ะ
เป็นทริคที่ควรจำอย่างหนึ่งคือว่าอะไรที่เป็นถาดบางอบไฟสูงเวลาสั้นนะคะใช้ไฟ190องศา5 นาทีแรกไฟบนล่างเอาถาดไว้ใกล้ไฟบน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เพื่อให้หน้าเขาสีเข้ม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่านาทีที่5ถึง10 6ถึง10ใช้กลับถาดมาอยู่ด้านไฟล่าง
ค่ะ
ใช้ไฟล่างอย่างเดียว
คือมาอยู่ใกล้ไฟล่างแล้วปิดไฟบนเลยไหมคะ
ใช่เพราะ ปิดค่ะเปิดแต่ล่างถ้าเกิดกรณีที่ปรับเตาอบได้แบบดิฉันนะคะทีนี้ว่ามันจะมีประโยชน์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าด้านนี้เนี่ยสีเสมอแล้วไม่เข้มอย่างนี้ใช่ไหมคะเราเอาด้านนี้โชว์ได้แต่ทีนี้ด้านนี้สีไม่สวย
ปิดไฟบนไปเลยค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ จ้ะ อือฮึ
เราจะเอาด้านนี้ม้วนลงอยู่ข้างในนะคะทีนี้ว่ามันจะต้องกลับ2ครั้งคุณต้องเตรียมตะแกรงข้างล่าง1ค่ะ 1 อันวางถาดลงไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็กระดาษมาอีก1อันก่อนนะคะ วางประกบลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตะแกรงวาง นะคะกลับทั้งบนทั้งล่างพร้อมกัน เอาบนมาอยู่ล่างล่างไปอยู่บน นะคะ
เพราะสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะทีนี้ระวังด้วยว่าถาดอาจจะร้อน
อืม ค่ะ
นะคะ ถ้าขนมร่อนออกจากนี่ดีมันจะร่อนแต่ถ้าเกิดไม่ร่อนอันนี้ทำให้ดูนะคะไม่ได้ลืมนะคะโปรดดูสังเกตที่ถาดแบบเมื่อกี้ก่อนว่าถ้ามันไม่ร่อนนะคะขออภัยเสียงดังนิดนึงนะคะพี่แก้วค่ะยกนี้ออกขอมีด
อือฮึ ค่ะ
นะคะถ้าไม่ร่อนดูที่ขอบพิมพ์แบบนี้นะคะ
นั่นค่ะ อือฮึ
ถ้าไม่ร่อนใช้มีดกรีดนะคะสี่ด้านเลย
ค่ะ ปกติเขาจะร่อนไหมคะ
แล้วแต่สูตรของขนมถ้าสูตรไหนที่ หดนิดนึงจะร่อนโดยที่เราไม่ต้องแซะแล้วแต่เตาอบเพราะเตาอบที่บ้านดิฉันเนี่ยไม่ต้องทำแบบนี้นะคะ
อ๋อเขาหดตัว อืม อือฮึ
ให้ดูเพราะว่าถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยมันเหมือนจะร่อนแต่ร่อนไม่ถึงข้างล่างนะคะ
ค่ะ อือฮึ ก็ใช้ตัวช่วย
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม
น่าให้พี่แก้วม้วนให้ดูเนาะ
อ้าว
อ้าวนะคะ
งั้นดิฉันเปิดร้านเลยอ่ะให้ดิฉันทำเนี่ย
เอา ตะแกรงมาข้างล่างอันนึงค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน นะคะกลับของสองอย่างพร้อมกัน
อืม
ระวังว่าถ้าเกิดถาดร้อนจะลวกมือนะคะ
อืม ค่ะ
แต่แม่หลิมนี่หลายสภาวะแล้ว
สีทนได้ค่ะ
นะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
ดึงถาดออกดึงตะแกรงออกค่ะเอาซ่อนไว้ข้างล่างก่อนเลยนะคะเราค่อยๆดึงกระดาษไขออกนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าอบไม่แห้งไปเค้กจะร่อนจากกระดาษไขแบบนี้โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ออกแบบว่าไม่เสมอกันเราก็ดึงทีละด้านก็ได้เพราะยังไงกระดาษนี้เราทิ้งอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาม้วนโรลนะคะจริงๆเนี่ยถ้าคนที่เขาทำเป็นอาชีพหรือไปร่ำไปเรียนมาเขาจะมีไม้ม้วนโรลแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ต่อให้มีไม้ม้วนดิฉันว่ามันยากกว่ามือม้วนอีกนะคะ
น่าสนใจมาก
เวลาม้วนครั้งแรกดิฉันม้วนโรลแบบแต่ใช้ไม้ไม่เป็นน่ะ บอกตรงก็เลยหัดวิธีนี้นะคะ
อือฮึ
เรา
นี่หัดเองเหรอคะ
หัดเอง
อืม
นะคะ เราเอากระดาษม้วนไปพร้อมกับโรลเลยหนึ่งครั้งโดยที่ว่าครั้งแรกเนี่ยเราจับด้านริมเค้กด้านที่อยู่ใกล้ตัวหักไปสักประมาณแค่นี้ก่อนแล้วก็คาไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆม้วนจากด้านใกล้ตัวไปด้านไกลตัว
อือฮึ
เขามีทริคอยู่อย่างเนี่ยม้วนให้แน่นๆนะคะแล้วเราก็คาไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งเพื่อที่ว่าให้โรลเขาอยู่ตัวแล้วเราค่อยคลายออกแล้วก็
ค่ะ อือฮึ ทาแยม
ไส้ของโรลนี่คุณจะทำเป็นอะไรก็ได้เป็นไส้แยมที่ซื้อสำเร็จหรือว่าจะกวนเอง
ค่ะ อืม ค่ะเป็นครีมก็ได้เนาะ
หรือว่าเป็นครีมที่ตีเหมือนกับครีมแต่งหน้าเค้กก็ได้นะคะ
ค่ะอืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ทีนี้เราทิ้งโรลไว้สักพักหนึ่งเราก็คลายออกนะคะ
จำเป็นต้องเข้าตู้เย็นไหมคะ
ขั้นตอนนี้ยังหรือบางคนที่เขาทำจนชำนาญเขาจะทาไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วม้วนทีเดียวจบแต่ทีนี้ถ้ายังไม่ชำนาญขอให้ทำให้ฝึกให้บ่อยๆให้รู้ว่าเราควรจะม้วนโรลกี่องศาท่าไหนยังไงแล้วอีกหน่อยเราค่อยพัฒนาฝีมือไปขั้นตอนเดียวจบทีนี้เราก็คลายโรลออกมานะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ คลายออกมานะคะ
แล้วก็ทาแยมตามต้องการเลย
ค่ะ
ขอช้อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เวลาทาให้ทั่วๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีสเปตูล่าก็คือเครื่องมืออย่างนี้จะสะดวกสบายมากเลยนะคะก็ปาดให้ทั่ว
อ่า แล้วถ้าไม่มีใช้มีดทาเนยได้ไหมมีดปาดเนยได้ไหม
ๆไม่มีนะคะ ช้อนที่มีอยู่ช้อนยาวได้หมดเลย
เหรอคะ
นะคะเวลาทาขอตัดอีกค่ะขอแยมอีกเวลาทาไม่จำเป็นจะต้องทาที่มาถึงขอบทุกด้านนะคะให้เว้นขอบไว้หน่อยนึงเพราะเวลาเราม้วนเนี่ยเหมือนกับว่าแยมเขาจะไหลมาอีก
อืม
พูดง่ายๆถ้าภาษาที่เข้าใจง่ายๆคือมันจะค่อยๆทะลักมา
ค่ะ
นะคะ
ภาษาขนม วันนี้คุณจุ๋มเลือกใช้แยมอะไรคะ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่เพราะว่ามีความเปรี้ยว
จริงๆแล้วแยมมะม่วงแยมเสาวรสอะไรได้หมดเลยนะ
เออใช่แยมเสาวรสน่าทำเนาะ
โอเคนะคะ
ค่ะเสร็จแล้ว ค่ะ
ชอบน้อยชอบมากเอาเลยนะคะ
อ่ะตอนนี้
ทีนี้เมื่อกี้ครั้งแรกเราม้วนทั้งกระดาษถูกไหมคะแต่คราวนี้เราจะต้องกินได้
ค่ะ ไม่ได้แล้ว
อย่าเอากระดาษเข้าไปด้วยนะคะแต่ว่าเราจับตรงนี้ให้มันเหมือนเดิมก่อนก็คือ
<laughs> ทำเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนข้าวปั้น
นะคะแล้วเราก็ค่อยม้วนๆจากด้านใกล้ตัวไปไกลตัว
ค่ะ
โดยที่ว่ามือประคองโลทั้งแท่งให้อยู่ในเสมอระนาบเดียวกันมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
นะคะแค่นี้เอง
แล้วต้องอัดไหมคะ
ทีนี้ว่าเพื่อความที่ให้โลเขาแน่นนะคะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตขยับไปตรงกลางนิดนึง
ค่ะ
เวลาที่เขาเก็บรายละเอียดโลขอทิชชู่เช็ดหน่อย
โห เลิศค่ะ
เวลาที่เขาเก็บรายละเอียดโลให้แน่นนะคะ
อือหือ
จัดโลให้อยู่ตรงกลางแล้วเราก็เอากระดาษไขเนี่ย พับลงไปแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดทำให้แน่นอย่างนี้
กด กด อือหือ
นะคะแค่นี้เองแล้วก็ควรจะแช่ลงในตู้เย็นก่อนสักประมาณ2ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่ให้โลเขาเซ็ตตัวดีก่อนจะแช่นะคะเราห่อกระดาษปิดทั้งหัวทั้งท้ายนึกถึงว่าเวลาเราม้วนทอฟฟี่คุณทำยังไงห่อทอฟฟี่เราก็ต้องปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกเวลาห่อทอฟฟี่ จะมีหนังสือภาษาอังกฤษชอบเขียนม้วนเสร็จให้ห่อทอฟฟี่
ห่อทอฟฟี่
ก็คืออย่างนี้เหมือน
ม้วนหัวท้ายอืม
ใช่เพื่อที่ว่าเวลาเอาไปแช่อากาศจะได้ไม่เข้าเนื้อเค้กจะได้ไม่แข็ง
ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าให้พี่แก้วม้วนนะ
ค่ะ <laughs> จริงๆนะอยากนะขอบอกคือน่าสนใจมากเลยอ่ะตอนนี้ ที่เรา ทำไว้แล้วนะคะ คือแช่เย็นไว้เพื่อที่จะได้หั่นได้ง่ายๆนะคะ
ค่ะ ทีนี้อันนี้เราทำสำเร็จไว้แล้ว1อันนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องขาขอมีดฟันเลื่อยหน่อยได้ไหมคะมีดฟันเลื่อยอยู่ในตะกร้าพี่ค่ะ ทีนี้เวลาที่เสิร์ฟโร นะคะ
อือฮึ ค่ะ
เขาจะไม่เสิร์ฟทั้งแถวอย่างนี้เขาจะตัดหัวตัดท้ายทิ้งหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ
ตัดไปไว้ไหนอะคะหัวท้าย
ส่วนมากถ้าเกิดว่าทำขนมใหม่ๆก็กินค่ะ <laughs> แต่พอเบื่อแล้วก็ไม่เอาค่ะ
อืม
นะคะ
โอ้หน้าตาดีหน้าตาดี ค่ะ อันนี้ต้องเบามือด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะสไลด์เป็นชิ้นเลยก็ได้หมดเลยนะคะขอย้ายไปใส่จานแล้วกันเนาะแต่ถ้าอยากให้สวยงามนะคะจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งหน่อยนึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อให้
โอ้โหอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งของแพงของแพงวางไว้เลยค่ะประดับไว้เลย
ลองชิมเลยอะ ถ้าอยากให้โลสวยตามร้านนี่โลเขาจะสวยใช่ไหมคะแบบว่ามีฝุ่นๆเราก็เทน้ำตาลไอซิ่งร่อนผ่านตะแกรงไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผลไม้ประเภทผลไม้สดเนี่ยเอามาวางเรียงแถวกันได้เลยนะคะแค่นี้เอง
ค่ะ อืมค่ะสวยงามมากอืมหน้าตาดีนะคะนี่เราลืมมัวแต่สนใจขนมจนลืมไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยนะ
ที่น้องๆคลั่งไคล้ไปแล้วนะ
โอ้โห สุดยอดนะคะ อย่างที่บอกว่า นี่สำหรับคนที่ชอบทำเบเกอรี่นะคะ วันนี้ได้กำไรแล้ว
ค่ะ
นะคะดังนั้น
จริงๆเนี่ยหลายคนอยากม้วนโรลเป็นมากแต่มันขึ้นอยู่เลยนะคะว่า สูตรของเค้กที่เอามาม้วนโรลน่ะมันดีพอไหม
ค่ะ
นะ
นะคะ วันนี้ก็มาเปิดเผยเคล็ดลับกันแล้ว อย่าลืมนะคะว่าตัวแยมเนี่ยราสเบอรี่เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็นแยมอย่างอื่นก็ได้บลูเบอรี่ก็ได้สตรอเบอรี่ได้
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่มะม่วงสับปะรดมามาเลดได้หมดเลยนะ
ค่ะ แยมกระเจี๊ยบยังได้เลย
ทุกอย่างได้หมดเลยนะ
นะของชอบเลยนะคะ แล้วก็ถ้า ชมไม่ทันจดไม่ทัน
ไปที่ไหนล่ะบอกเขาทิ้งเนาะ
นะคะ ชมย้อนหลังดิ
ชมย้อนหลังได้ไหม
5 ทุ่ม rerun rerun 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอีกรอบหนึ่ง
เอาแต่ วันนั้นปรึกษาทีมงานแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ
ค่ะ
เทปที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยยังไงเขาจะไปย่อบีบไฟล์แล้วไปใส่
ค่ะ ไปยำอีกทีหนึ่ง
พยายามไปสลัดไปอะไรแล้วจะเดี๋ยวให้จะพยายามอัปโหลดให้ในเว็บ
<laughs> ไปยำอีกทีหนึ่งอะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณ ABC Cooking Studio นะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำ
เอา อยากชิมไหมล่ะโอ้เขาลืมไปเขาแพ้เม็ดมะม่วง
นะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติด้วย เวลาหมดแล้วค่ะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ